ตัวนี้นะคะเป็นแป้งสำหรับทาเท้านะคะ เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ต้องใส่รองเท้าทำงานตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะ หรือคนที่ต้องสวมใส่รองเท้าเพื่อการเล่นกีฬานะคะ เราก็ทาแป้งตัวนี้ไปนะคะ อันนี้คือ Deodorizing Foot Cooling Powder นะคะ เป็นแป้งผงสูตรเย็นนะคะ สามารถทาเท้าก็ได้หรือโรยในรองเท้านะคะ ก่อนเริ่มทำกิจกรรมนะคะ ตัวนี้จะมีคุณสมบัตินะคะในการระงับกลิ่นนะคะ ระงับกลิ่นเท้า กลิ่นรองเท้าเหม็นนะคะ ช่วยให้เท้าแห้งเบาสบายนะคะ มีส่วนประกอบของสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียข้างในนะคะ แป้งตัวนี้สามารถนำมาทาที่ผิวหนังได้ เช่นรักแร้นะคะ ระงับกลิ่นนะคะ คุณผู้ชายบางทีไม่อยากจะพกของหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย ก็เอาแป้งตัวนี้ทาแล้วก็จะมีความเย็นนิดๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อแป้งด้านในกันนะคะ ขนาดของตัวแป้งก็จะอยู่ที่ 60 กรัมค่ะ เปิดออกมานะคะ โอเค นี่นะคะ นี่คือเนื้อแป้งนะคะ ก็เป็นแป้งปกติอะนะคะ ลูกค้าก็ทาไปที่เท้าให้ทั่วก่อนเราจะเล่นกีฬานะคะ ก่อนเราจะใส่รองเท้าทำงาน จากที่เท้าเคยเหม็น รองเท้าเหม็นเนี่ยนะคะ อันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะ เท้าเธอจะไม่เหม็นแล้วเหม็นไปถึงรองเท้าเลยนะคะ บางทีเสียดายรองเท้าเนาะ ทาแป้งก่อน แป้งเนี่ยช่วยให้เท้าเราแห้งเบาสบาย เย็นนิดเดียวนะคะ ไม่ได้เย็นจนร้อนอะไรขนาดนั้นนะคะ เย็นๆนะคะ นี่นะคะ เป็นแป้งทาเท้านะคะ สูตรเย็นนะคะ ระงับกลิ่นของ Isabella Nature Zen ค่ะ Deodorizing Foot Cooling Powder ค่ะ ขอบคุณค่ะ